ตลอดระยะเวลา ห้าสิบ ปีของการดำเนินงานด้านชาติพันธุ์และชนเผ่าในประเทศไทย เพื่อสนับสนุนส่งเสริมให้กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ สามารถดำรงไว้ซึ่งอัตลักษณ์ ภูมิปัญญา และวัฒนธรรมของตนเอง จนได้รับการยอมรับจากสังคมและนานาประเทศ กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ดำเนินงานด้านยุทธศาสตร์การพัฒนากลุ่มชาติพันธุ์อย่างต่อเนื่อง ทางด้านการสืบสานและขยายผล การพัฒนากลุ่มชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองตามแนวพระราชดำริ การคุ้มครองสิทธิ การสนับสนุนความเป็นอยู่ การสร้างอาชีพและรายได้ รวมถึงการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการ โดยปรับกระบวนทัศน์ให้มุ่งสู่การบูรณาการอย่างเป็นองค์รวม พร้อมกันทั้งพื้นที่และคน การก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งจะนำสังคมไทยไปสู่รูปแบบสังคมพหุวัฒนธรรม ที่อาจจะมีวัฒนธรรมใหม่ๆ เข้ามาเปลี่ยนแปลงอัตลักษณ์ชาติพันธุ์ เสี่ยงต่อการสูญเสียอัตลักษณ์ชาติพันธุ์เดิม การสูญหาย หรือขาดการรับช่วงต่อของวัฒนธรรมพื้นเมืองหรือภูมิปัญญาท้องถิ่น ทางกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จึงไม่นิ่งนอนใจ มีการสำรวจข้อมูลทางสถิติและศึกษาค้นคว้าข้อมูลทางวิชาการ เพื่อเตรียมรับมือ พร้อมทั้งหาแนวทางป้องกันในอนาคต นี่จึงเป็นดั่งคำมั่นสัญญาของกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ ที่จะดำเนินการส่งเสริมและสนับสนุนพี่น้องคนไทย ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ใดๆต่อไป จะไม่ทอดทิ้ง พร้อมสร้างสรรค์สังคมที่ทุกๆกลุ่มชาติพันธุ์อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข เข้มแข็ง และเท่าเทียมกัน